โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด เราต้องสังเกตยังไงครับ
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับ โดยหลักๆ เราแบ่งเป็นสอง สองกลุ่มหลักๆ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเรื้อรังนะครับ กับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเรื้อรังก็คือ การที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยค่อยๆมีแคลเซียมหรือหินปูนเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้หัวใจเนี่ยเส้นเลือดหัวใจเนี่ยเริ่มตีบขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีอาการแสดงคือมีอาการเหนื่อยง่ายนะครับ หรือว่าเจ็บหน้าอกเป็นๆหายๆนะครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยนะครับ หรือมากสุดก็คืออยู่เฉยๆก็เหนื่อยได้ มีอาการขาบวม ตัวบวม นอนราบแล้วเหนื่อย หรือว่าแน่นหน้าอกต้องนั่งอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือถ้าเป็นมากขึ้นก็เป็นลมหมดสติได้เลยเหมือนกัน ส่วนอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งเลย ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมาด้วยเรื่องอยู่ๆก็มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกขึ้นมาเหมือนมีอะไรของหนักมาทับ หรือมีอะไรมา มากดทับที่หน้าอกนะครับ แล้วก็จะมีเหงื่อแตกใจสั่น อาการเจ็บแน่นหน้าอกนี้อาจจะร้าวขึ้นไปที่แขนซ้ายหรือว่าไปที่กรามได้ อาการเจ็บก็จะอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงไม่หายนะครับ หรือบางคนหมดสติได้เลยทีเดียว ซึ่งถ้าไม่รีบมาโรงพยาบาลเนี่ย มีความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้นะครับ